แถมมีโปรโมชั่นด้วยยกกล่องเก้ากิโลสี่ร้อยบาทเท่านั้นลดไปอีก และให้เลือกได้ด้วยค่ะ นะค่ะ คุณพี่สมัยบอกดูอยู่โรงพยาบาลราชโอ้ขอโทษ คำว่าโรงพยาบาลมาจากไหนดูอยู่ที่ราชบุรีค่ะ อยากไปมีโอกาสแวะมานะคะถ้าลงมากรุงเทพ อันนี้พี่กุ้งมีการทักกับเพื่อนนะมีวันนี้มีลำไยลองกองใช่ค่ะลองกองลองกองยังมีไหมนะ ลองกองเก้าสิบกิโลแบบหลงมาอย่างไม่น่าเชื่อได้มาเก้าสิบกิโลได้มาสองรอบเท่านั้นนะคะรอบนี้และรอบหน้ารอบนี้ดูเหมือน ดูเหมือนหมดไปแล้วไหมนะ ไปอย่างรวดเร็วมากแล้วแบบหวานค่ะมดตามมาจากเป็นมดจันทบุรีค่ะ ตามมาด้วย มีฝึกอบรมด้วยเหรอครับมีเป็นกิจกรรมวันอาทิตย์นะคะอย่างรอบนี้เนี่ย รอบนี้รอบที่แล้วเนี่ย เราพาทำพารู้จักสมุนไพรรสเปรี้ยวนะซึ่งเป็นหนึ่งในสมุนไพรเจ็ดรสนะคะ เดี๋ยวเห็นหน้ากันนิดนึงแล้วกันสมุนไพรรสเปรี้ยวซึ่งเป็นหนึ่งในสมุนไพรเจ็ดรสในการที่ใช้ในการบำรุงดินแล้วก็วัตถุประสงค์อะไรต่างๆอีกมากมายนะคะข้อดีเขาเยอะมากนะคะแล้วก็ เพิ่มเติมจากนั้นคือนำสมุนไพรรสเปรี้ยวเนี่ยไปทำเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ได้ด้วยถามว่าน้ำยาอเนกประสงค์คืออะไรก็คือ น้ำยาที่ใช้ในการขจัดคราบสกปรกทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นซักผ้าล้างจาน ขัดห้องน้ำล้างพื้นล้างรถพี่สมบัติขำๆล้างเรือเลาะเรือยอชก็ได้ นะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ทั้งนั้นเลยนะคะยิ่งยิ่งขจัดคราบสกปรกมากเท่าไหร่แล้วก็อาจเพิ่มด้วยการใส่ ตัวน้ำหมักเพิ่มขึ้นได้นะคะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เราพารู้จักน้ำหมักสมุนไพรเจ็ดรสนะคะซึ่งอันหนึ่งในนั้นคือรสเปรี้ยวแล้วก็ทำน้ำยาอเนกประสงค์กันส่วนอาทิตย์นี้ค่ะนะคะก็เราจะพาทำปุ๋ยหมักแห้งนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีทำเองได้นะคะต้นไม้โตดีโตไวได้โดยที่ไม่ต้องใช้เคมีเลย นะคะ อืม อันนี้ก็เดี๋ยวขอทักทายกันต่อนะสำหรับหน้าจอนะ อ่า คุณคุณทัศนีบอกทำเป็นกลุ่มไลน์ให้ลูกค้าเข้ากลุ่มกับแม่ค้าพ่อค้าเพื่อสั่งสินค้าโอ้โห ไม่รู้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะมีเวลามาตอบหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะลองดูนะคะไม่งั้นก็จริงๆแล้วทักผ่านทักผ่านทำธุรกิจได้ค่ะเรามีแอดมินช่วยดูแลนะคะค่ะ แล้วก็คุณสะอาดบอกว่าอยู่พิจิตรเนี่ยเฝ้าดูโหเฝ้าดูเลยนะคะขอบคุณมากๆเฝ้าดูกันเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณคุณสะอาดนะคะเฝ้าดูจากพิจิตร คุณทัศนีมีมอเตอร์ไซค์ส่งไหม มีค่ะได้เลยนะคะใช้เป็นบริการของ Grab นะคะเพราะว่าคือพอดีหนูใช้อยู่บ่อยๆอยู่เหมือนกันก็ใช้เป็น Grab Delivery สั่งได้ ปักหมุดต้นทางที่พระรามเก้านี้นะคะแล้วก็ไปปลายทางที่ที่บ้านของของท่านนะคะแต่ว่าก็เป็นระยะทางนำจริงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งยิ่งยิ่งสั่งเยอะก็น่าจะยิ่งคุ้มนะคะก็แบบไปโลดไปทีเดียวเลยนะคะ อ่าคุณ วันลิงวันวันหลิงหรือเปล่าคะไม่แน่ใจขอโทษนะคะ อ่า อ๋อเขาคุยกันเองกับพี่กุ้งนะน่าจะไป อยากโอ้โหจะปั่นจักรยานไป อืมน่าสนใจเดี๋ยวเราต้อนรับ <laughs> ค่ะเพราะถ้าฝนไม่ตกนี่จะปั่นไป โอ้อันนี้คุณ คุณมนัสพรยาวเลยเดี๋ยวดูนิดนึง โอ้บอกลำไยอินทรีย์ส่งทั่วประเทศส่งทั่วประเทศไหมคะส่งทั่วประเทศค่ะทักในกล่องข้อความของธรรมธุรกิจได้เลยส่งมาแล้วทั่วประเทศจริงๆค่ะ นะคะแต่ยกเว้นอาจจะเป็นยกเว้นยกเว้นพวกเกาะนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ล่าช้าในการขนส่งแล้วพอล่าช้าในการขนส่งปุ๊บเนี่ยลำไยธรรมชาตินะคะไม่ได้ลาดสารไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีมันอยู่แบบ ไม่ไม่ทนขนาดนั้นนะคะมันจะต้องรีบส่งให้ถึงมือเพื่อให้ท่านได้กินแบบแบบสดใหม่อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไปตามเกาะนี่จะใช้เวลาอยู่บ้างค่ะแล้วถ้าตกค้าง โอ้โหแบบ เสียดายเลยความอร่อยจะลดลงไปเยอะเลยก็เลยว่าขอเป็นแบบ ส่งทั่วประเทศได้ค่ะแต่ว่าตามเกาะนี่อาจจะขอยกเว้นไปนิดนึงค่ะ เกรงจะเกิดการเสียหาย อันนี้ของคุณมนัสพรเขียนมายาวพอดีไม่ไม่ขอโทษไม่ได้อ่านนะคะยาวอ่านไม่ทัน <laughs> คุณนันๆสนใจลำไยอินทรีย์ส่งทั่วประเทศไหมคะโอเคเมื่อกี้ตอบไปแล้วค่ะ คุณไอโกะแล้วคะพรุ่งนี้ถ้าไปเช้าตรู่แม่ครับ มากี่โมงคะแม่ครับจะมาตั้งแต่ประมาณแปดโมงครึ่งนะคะก่อนแปดโมงครึ่งนี้น่าจะมาแล้วแต่ลำไยจะเหลือไหม อ๋ออันนี้ไม่ได้พูดแต่ลำไยเนาะพรุ่งนี้ถ้าไปแต่เช้าตรู่แม่ค้ามากี่โมงอ๋อค่ะมาก่อนแปดโมงครึ่งค่ะได้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ <laughs> คุณไอโกะ ค่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตลาด อันนี้ก็ณตอนนี้นะคะด้านโน้นค่ะ ก็เขากำลังเลือกปลาค่ะที่ตู้แช่แข็งนะคะ มีถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดูด้วยบ้างเอ้ยเอาปลานี้ไม่เธอ หน้าตาแบบนี้น้ำหนักเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปแอบส่องเขาดูบ้างนะคะมุมนี้ค่ะ มุมนี้จะเป็นตู้แช่แข็งนะคะก็ปลาจากชุมพรค่ะก็จะมารวมกันที่นี่นะคะก็เลือกได้เลยนะคะ รอบนี้นี่มีปลากระบอกปลาสีกุลนะคะ รับปลาอะไรคะโอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> ช่วยเปิดให้ด้วยขอบคุณค่ะ ปลากระบอกปลาสีกุลปลาสากเหลืองนะอันนี้มีคนจองไว้ใช่ไหมอ๋อนี่ค่ะ แล้วก็เราจะแบ่งเป็นแพ็คๆไว้นะคะบอกน้ำหนักไว้เสร็จสรรพบอกประเภทปลาเสร็จสรรพนะคะก็เลือกดูได้ต้องการ น้ำหนักมากน้อยขนาดไหนกี่ตัวนะคะ เลือกได้เลยอันนี้ปลามงค่ะนะอันนี้ตัวอย่างปลามงสองตัวนี้ตัวเล็กๆหน่อยนะคะก็น้ำหนักประมาณ ศูนย์จุดหก กิโลก็ประมาณหกขีดนะคะอันนี้ก็เลือกได้เลยปลามงนี่เขาเห็นแนะนำก็คือจะไปทำเป็นพวก แกงเหลืองแกงส้ม เนื้อเขาจะแน่นหน่อยแล้วก็แบบมันๆเนื้อมันๆหน่อยนะปลาหมึกสายค่ะแพ็คสุดท้ายเหรอคะยังมีไหมคะแพ็คสุดท้ายค่ะปลาหมึกสายนี่หกขีดค่ะหมดแล้ว แพ็คสุดท้ายแล้วนะคะ ปลากระบอกยังมีนะปลากระบอกนี่ต้มส้มปลากระบอกค่ะ อ่า ได้เลยปลาสีเสียดปลาสีกุลนะปลาสีกุลนี่เขาบอกว่า เอาไปทอดโรยเกลือแล้วทอดอร่อยค่ะ กินกับพวกแบบผักสดอะไรเงี้ยได้นะหรือพอดีพี่สาวเนี่ยเขาก็พี่สาวของเหมียวนี่ก็เขาไปทำเป็น ต้มยำนะใส่ในต้มยำนี่ก็ อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้เราสามารถมาเลือกได้นะคะรอบนี้มีปลาทะเลมาเยอะพอสมควรนะคะ มาเลือกดูได้เลยแล้วก็มาแบบสดใหม่ค่ะแพ็คแบบอ๋อแล้วมีปลาเอ๊ะปลาทรายเหลือไหมคะ
ปลาทรายไม่มีแล้วค่ะ
ปลาทรายหมดแล้วค่ะส่วนนี้เป็นปลาสากเหลืองค่ะ
มีแต่ปลาสาก
อันนี้น่าจะทอดดีนะ แบบทอดกรอบอะค่ะกินแบบเป็นตัวตัวทอดกรอบเนี่ย น่ารับประทานยิ่งนัก นี่นะคะปลาสากเหลือง เราคงมีโอกาสน้อยค่ะที่อยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพแล้วจะได้เห็นปลา ปลาที่ นอกเหนือจากปลาเก๋าปลากระพงปลาช่อนเนี่ยนะคะนี่ปลาสากเหลือง เพิ่งเคยได้จับเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ ปลาสีกุลปลาสีเสียดปลามงเนี่ยค่ะเพิ่งเคยจับเหมือนกันเพิ่งเคยได้ไปลองทำเมนูก็จะแบบเอ๊ะทำเมนูอะไรได้บ้างเขาก็จะบอกมาแต่ว่าเราอาจจะแบบนอกเหนือจากนั้นก็ได้ลองดูค่ะ ไม่มีกฎใดๆว่าต้องทำเป็นประเภทนั้นประเภทนี้ลองได้ทุกแบบค่ะเราอาจจะค้นพบเมนู เจ๋งๆให้กับปลา แต่ละชนิดก็ได้นะคะยิ่งแบบว่าโหเป็นปลาท้องถิ่นแบบนี้หาโอกาสได้กินแบบนี้ยากมาก แล้วก็ปลอดสารปลอดฟอร์มาลีน นะคะสารฟอกขาวใดๆฟอร์มาลีนใดๆไม่ได้ก้ำกลายค่ะไม่ได้มา ยุ่งเกี่ยวกับปลาของพวกเราแน่นอนนะคะอันนี้ทะเลชุมพรค่ะนะคะเอาเก็บเก็บเก็บ เก็บเข้าตู้ค่ะเดี๋ยว ไม่รอดซะ <laughs> นี่ค่ะ อ่า นี่ไปแล้วค่ะไปแล้วปลาสากเหลืองไปแล้วไปทอดกินน่าจะอร่อยนะคะพอดูทรงเขาแล้วน่าจะ อ๋อนี่ถ่ายรูปส่งเพื่อนเหรอคะ <laughs> ชวนเพื่อนซื้อต่อ ดีมากเลยค่ะ อันนี้คุณมนัสพรบอกว่าช่วยส่งเสริมสนับสนุนลำไยอินทรีย์ลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์จากมือโจรอยู่ที่ลำพูนตอนนี้ด้วยนะคะอ๋อค่ะ อ่าก็นี่คนก็สนใจกันเยอะค่ะนะคะ ค่ะ ลำไยนี่วันนี้ก็ไปแล้วครึ่งทางอ่ะสองร้อยกว่าโลนี่ไปแล้วน่าจะมาเป็นร้อยโลแล้วค่ะแต่ยังมีค่ะนะคะ แหม พูดแห้งๆไม่เห็นภาพใช่ไหมคะนี่เราเดินเลยดีกว่า